มาถ่ายทำงวดวันที่ 16 นะครับ กันยายนนะครับ มาเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งเลขนำกัน งวดบางยากับว่าเขาครับ มันต้องมีมือเขาสักมือแหละครับ อย่าเฝ้าอย่าถิ่มอย่าปาเด้ออาจารย์แม่ว่า มีที่เด็ดอยู่ครับ มีที่เด็ดอยู่ อาจารย์แม่เพิ่นบอกวางสั่นเด้สวัสดีครับอาจารย์แม่ใส่นอเลขตัวไหนเนาะครับ อาจารย์แม่ว่าตัวไหนเนาะตัวนี้บ่ใส่เบิ้งยังนี่8380บ่เด่นบ่เด่นยังนี่อาจารย์แม่
เด่นเด่นศูนย์
เด่นศูนย์เนาะแล้วก็มี3330เด่นศูนย์อาจารย์แม่ว่าอย่าเฝ้าท้ออย่าเฝ้าถอยเด้ออาจารย์แม่ว่ามันจะมีมือเข่าละอาจารย์ว่าบ่เข่ามาสองงวดแล้วครับ บัดมือปะบัดเข่านะเอาฝนก็ตกโอกาสดีเลยเดี๋ยวจะมาจุดธูปนะครับเด้อมานี่ครับผม สวัสดีครับมื้อนี้เป็นวันที่3นะครับ เดือนกันยายนนะครับ2565เด้อมื้อนี้จะมาจุดธูปเลข ขอพรเลขขอพรอาจารย์ไข่นะครับ <laughs> เดี๋ยวว่าติดขัดแน่หน่อยครับ ขอพรอาจารย์ไข่นะครับ จุดธูปนะครับ ขอแล้วก็สิเป็นงวดวันที่16เนาะแต่ว่ามื้อนี้ไทยวันที่3กุมภาวันที่3กันยายนเด้อครับเด้อนี่ครับธูปมาเสียงโศกนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยครับมันต้องมีมือแหละมือเข่าของเฮานะครับมื้อนี้วันพระเด้อครับจุดธูปวันพระเด้อโอเคครับมาติดตามกันยาวๆเลยครับผมนี่เด้อพี่น้อง ผมจะจุดธูปเลยนะครับนี่มุมเก่านะครับ มุมเก่านะครับ หากินในมุมเก่านี่แหละ <laughs> อย่าถิ่มอย่าปาเด้อครับเลขอาจารย์เนี่ยเขาอยู่แต่มันบ่เข้ามาสองงวดแล้วก็เข้าใจอยู่ครับ แต่งวดนี้ก็อย่าเฝ้าถิ่มอย่าเฝ้าปาเด้อเอามามีโศกมีลาภร่วมกันครับพี่น้องอันนี้ก็จุดติดเลยเด้อจุดติดแล้วครับนี่แต่พี่ใครจะให้โชคครับโอเคครับมาเอาละครับนี่ครับสิว่างไงเด้อเบิ่งนำกันนะครับนี่บ่ได้แมกเด้อครับนี่ครับนี่เด้อเอาครับนี่อาจารย์ไข่โอ้อาจารย์ไข่ดินนี่ไม่แห้งคือแห้งแท้มื้อนี้สงสัยสิโดนละมั้งนี่ครับมือเข่าละครับเด้อตั้งดีๆก่อนครับ เอาเบิ่งน้ำกันมานี่ นี่เด้อ พี่น้องเอ้ยนะอาจารย์ไข่ดิน โอ้แต่ว่ามือนี้แห้งครับมือนี้แห้ง เอา ยาวๆไปน้ำกันครับเบิ่งน้ำกันเด้อมานี่ มีโชคมีลาภเด้อครับสมปรารถนาเด้อพี่น้องเอ้ย ย้ายหมองปักครับ เบิ่งเด้อ อาจารย์ไข่เพิ่นอยากอยู่หมองนี้นะครับ ยายเพิ่นดิ้นเพิ่นบ่ยอมอยู่ซื่อๆครับ อ่ะบาดนี้ เด้อ นะครับ มุมเก่านะครับมุมหมานนะมุมนี่หมานแท้ๆละ มาแล้วครับมาแล้วครับ เบิ่งเด้อเป็นตัวใดบัดครับเบิ่งเด้อ สิบ่ออก3กับ2เนี่ยบ่นะครับตัวแรกนะครับ โอ้ยย่านเป็น3อยู่ครับ โอ้ยตรงกับเลขอาจารย์แม่อีกแล้วนี่ <laughs> ย่านอยู่ครับท่านผู้ชมโอ้ย ย่านตรงกับเลขอาจารย์แม่อยู่ เลขอาจารย์แม่มันก็สิมีอยู่ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะสิลงให้อยู่ คลิปเดียวกันนี่แหละ อุ้ย3อีหลี เห็นน้ำกันนะครับเด้อนี่บ่ได้เมฆเด้อ ครับ เห็นน้ำกันนะครับนี่ โอ้เอา โอ้ ไปเร็วครับไปเร็วๆเลยธูปนี่ไหม้เร็วเลยครับนี่ ครับ ของเรานี่มันสิมี3330แล้วเลขอาจารย์แม่เด่น0เนาะ มันก็สิมี อย่างก็88บ่83 80บ่ นี่แหละครับ จำบ่ได้ นะครับแล้วจะสิลงให้เบิ่งนี่ก็พร้อมกันกับ คลิปที่ผมถ่ายตัวนี้แหละครับถ่ายอาจารย์ไข่นี่แหละ โอ้ย3ตัวนี่มัน เลข3ครับ เลขต่อไปสิเป็นเลขตัวใดเนาะบัดนี้เบิ่งเด้อ เอาใจเย็นๆครับคือจังธูปใหม่ไปเรื่อยๆนี่นะครับ โอ้ อย่าว่าเด้อมีศูนย์พร้อมนี่ โอ้ผมก็เฮ็ดบ่ได้นะครับเขียนตัวเลขใส่ธูปแล้วมาจุดให้เบิ่งนี่ บ่สามารถที่จะเฮ็ดได้เลยครับเพราะผมบ่แม่นคนผลิต <laughs> ซื้อมาคือกันครับนี่ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเอามันสิเป็นเลขตัวใดบาดนี้ เรียกอาจารย์แม่เพิ่นเด่น 0เหรอเพิ่นว่าสิล่ะแต่ว่าเลขเพิ่นมี3330เนาะ เบิ่งครับนี่ ตัวที่สอง บ้า ครับ ฮ่าเมื่อฝนตกป่าลงครับเมื่อนี้ฝนตกแห้งป่าลงแท้ครับ ป่าเริ่มอยากลงแล้วครับ โอ้ มาเปะเลย สงสัยสิเป็นเลข5นะครับนี่ นะครับมาลุ้นน้ำกันยาวๆเด้อ มีโชคมีลาภวาสนาได้น้ำกันเด้อครับเด้อ โอ้สิ่งแวดล้อมตอนนี้ที่ผมถ่ายเนี่ยก็มีเสียงแจ้วๆกันครับก็เสียงผู้นั้นผู้นี้เว้านะครับ เสียงฝนครับ ว่ามันอยู่เฮือนคนครับนี่ คนเขาอยู่หลายนะครับ เบิ่งยาวๆเลยเฮาบ่สนครับเฮาเบิ่งเรื่องเลขอย่างเดียวเฮา น่าจะเป็น5ครับ หาแน่นอนเลย โอ้อาจารย์ใครเอ้ยงวดต่อไปนี่ก็ให้ได้เงิน หมื่นเงินแสนได้บ่ฮอดล้านก็ได้ครับ เอาแค่นี้แหละ ได้หมื่นได้แสนก็เอาครับ โอ้หาอี ครับ5จริงๆนะครับ35ต่อไปสิเป็นตัวใดเนาะบัดนี้เนาะ เบิ่งกันยาวๆเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าถิ่มอย่าปากันเด้อ ครับอย่าถิ่มอย่าปาอันเลขอาจารย์แม่เด้อ เลขของเราเข้าอยู่เรื่อยนะครับก็มีบ้างบ่เข้านะครับบางเทื่อก็บ่เข้าต่องวดเลย3งวด บางเทื่อเข้าต่องวดนี่ 3-4 งวดพุ่นนะครับบางเทื่อ นะครับต่องวดเลย ก็แปลกคือกันครับโอ้หันแม่นเข้าสู่งวดก็รวยแล้วครับ ถ้ามันเฮ็ดเข้าสู่งวดนี่ เอามาหามาแล้วบัดนี้ มาแล้วหาบัดนี้เอา มั่นใจแล้วเลขตัวสุดท้ายตัวใดเนาะ เอา เบิ่งกันเด้อเบิ่งกันเด้อครับเบิ่งครับมันสิออกเป็นตัวใดตัวสุดท้ายนี่ <coughs> เบิ่งครับเบิ่งห่วย ข่าวๆเด้อครับนี่เบิ่งข่าวๆเด้อ คือเป็นหัวกลมๆนี่สิเนาะ <laughs> เบิ่งนำกันเด้อครับเฮ็ดนำกันเด้อ โอ้ตัวใดเนาะบัดนี้เนาะ35นะครับชัดเจนนะครับต่อไปตัวสุดท้ายได้อบัดนี้ โอ้ เอา ครับ ลุ้นนำกันครับลุ้นนำกัน โอ้โอ้โอ้ เลขใดน้อยพอบัดนี้อยู่ในสมัย เลขเก้าหรือเลขหยัง เลขหกบ่ คือบ่แม่นนะครับ เบิ่งนำกันเด้อยาวๆเลย โอ้เลขหกอีพ่อเอ้ยเลขหก ท่านผู้ชมเอ้ย โอ้พี่น้องเอ้ย356เด้อ นี่356ว่าซั่น ถือว่าชัดเจนครับถือว่าชัดเจน นะครับ คือสิบ่มีหยังผิดพลาดแล้วครับ356เด้อ โอเคครับ ครับผมสำหรับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังผิดพลาดแล้วครับ ธูปก็ มันก็ออก356 <laughs> ครับบ่มีหยังผิดพลาดเด้อ อ้วนหนองแล้งขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อที่ติดตามรับชมนะครับเด้อ ถ้ามักก็กด แชร์กดไลค์ให้ด้วยครับบอกหมู่บอกพวกนะครับให้ติดตามในเด้อ อย่าถิ่มอย่าปาเลขคุณแม่ทินเด้อ อาจารย์แม่นะครับ แล้วก็เลขธูปนะครับมันต้องมีมือเข่าครับอย่าถิ่มอย่าปาเด้อ ครับผมขอบคุณครับ